ภาพมุมสูงก็จะเห็นว่า นู่นในแปลงนาของเพื่อนบ้านก็คือมีน้ำท่วมขังเต็มเลยนะครับ เต็มไปด้วยน้ำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เต็มความจุของสระน้ำเราเรียบร้อยแล้วในปีนี้นะครับ เพราะว่าเหตุที่ว่า ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะครับคุณผู้ชมครับ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านมาที่บริเวณลำห้วยนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็มาดูน้ำในลำห้วยหลังจากที่ช่วงเช้าก็คือไปดูไร่ดูนามาเรียบร้อยแล้วนะครับที่นาก็เป็นที่น่ากังวลใจมากเช่นกันนะครับ มาดูที่สวนก็ที่สวนก็น้ำท่วมขังเยอะแยะมากมายเลยน้ำรอการระบายอยู่นะครับ และคุณผู้ชมได้ยินไหมครับว่าได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำจากบ้านหลังโน้นที่มีสังกะสีเป็นรั้วรอบบ้านนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนั้นคือสูบน้ำออกจากบ้านนะฮะเพราะว่าระดับน้ำสูงมากเลยตามบริเวณลำห้วยนะฮะ ในส่วนแปลงนาที่อยู่ข้างสวนเราก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชม น้ำเต็มเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะระบายออกไปได้เนื่องจากว่าน้ำอยู่ในลำห้วยหนุนสูงอยู่นะครับว่าไม่สามารถที่จะนำน้ำที่ในนาแปลงนาของตัวเองระบายออกไปได้เช่นกัน แต่ของเราคือค่อยๆระบายออกไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอการระบายอยู่เนาะไม่ใช่น้ำท่วมนะครับ น้ำรอการระบายนะครับคุณผู้ชม บริเวณสระบัวของเราก็ท่วมมิดเลยนะครับ น้ำเต็มความจุของสระบัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะระบายน้ำออกจากสระบัวอยู่นะครับ บริเวณสระน้ำที่กักเก็บน้ำของเราก็เต็มความจุเลย ล้นออกไปทางด้านร่องสวนของเราทางด้านนี้นะฮะ นู่นเลยคุณผู้ชมออกไปตามร่องน้ำแล้วออกไปถึงถนนใหญ่นู่นเลยนะครับ ที่เราเดินมาครับ ต้นน้ำที่ทำให้สระน้ำเรามีน้ำเต็มเลย ก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามาจากที่ไหนนะครับ เสียงน้ำที่ไหลลงมาตามท่อน้ำนี่คือไหลมาจากไหนวันนี้น้ำเต็มความจุของสระน้ำเราเรียบร้อยแล้วครับ ความลึกประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ พาคุณผู้ชมขึ้นมาอยู่บริเวณมุมสูง บริเวณใกล้สวนของเรานะครับ ก็คือมาดูต้นน้ำที่น้ำไหลลงไปในสวนของเรา แล้วก็ลงไปในลำห้วยนะครับ